ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ น่านยายนีสั่งมาอีกแล้วค่ะ ไมค์ไร้สายนั่นเองนะคะ ก็ราคาหลักร้อยค่ะ เดี๋ยวจะรีวิวการใช้งานให้ดูนะคะเขาในกล่องเขาก็แถมมาสองหัวนะคะ หัวหนึ่งหัวนี้ค่ะ ใช้เสียบที่ตูดโทรศัพท์นะคะ ค่ะ แล้วอีกอันหนึ่งเป็นไมค์ค่ะ ไมค์นี่ก็ใช้เสียบที่หนีบกับเสื้อนะคะ แล้วก็มันจะมีตัวเปิดไมค์นะคะ อยู่ตรงปลายนะคะ กดลึกๆนะคะ กดลึกๆเหมือนมือถือค่ะ กดค่ะ แล้วก็พลิกดูนะคะ มันจะมีไฟขึ้นค่ะ ไฟสีเขียวๆขึ้นนะคะ ถ้าไฟกระพริบกระพริบเป็นสีแดงๆเนี่ยค่ะ แสดงว่าหมดแบตใกล้หมด ถ้าแบตหมดนะคะ ก็เสียบแบตตรงปลายตรงนี้นะคะ ก็เขาจะแถมสายสำหรับชาร์จแบตมาให้ด้วยนะคะค่ะ ก็วิธีเสียบชาร์จนะคะ ก็คือให้เอาปลายด้านหนึ่งมาเสียบที่ไมค์นะคะ แล้วก็ปลายอีกด้านหนึ่งมาเสียบที่อะแดปเตอร์นะคะ ของรุ่นยายนีนี่จะเป็นแบบ Type C นะคะ ก็เวลาสั่งอ่ะ ก็ต้องเลือกนะคะ เป็นแบบ Type C iOS หรือว่า Android นะคะ วิธีใช้งานง่ายมากเลยค่ะ อันนึงมาเสียบที่ตูดโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ไมค์นี่ก็เสียบที่เสื้อ แล้วก็พูดพูดได้เลยค่ะ เนี่ยยายนีจะพูดในคลิปนี้นะคะ ลองฟังดูนะคะ